สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือนะครับ เรื่อง Isekai Monster Breeder นะครับผมเห็นชัดไหมเอ่ยนี่ Isekai Monster Breeder นะครับเป็นแนวต่างโลกนะแน่นอนครับมีคำว่า Isekai นะ กำลังฮิตอยู่ แนวเนี้ยครับกำลังฮิตอยู่เริ่มเรื่องด้วยการที่บอกว่าพระเอกนะถูกส่งไปต่างโลก เหมือนเปิดมาแล้วมันก็อยู่ต่างเปิดมาก็คุยกับเทพธิดาเลยนะครับผม เทพธิดานี่มีชื่อว่าอโฟรไดนะครับผมซึ่งเป็นชื่อเทพธิดาแห่งความรักตามตำนานกรีกนะครับผม พระเอกจะได้รับ skill คล้ายๆกับโปเกบอลนะครับซึ่งสามารถจับผู้หญิงเข้ามาในบอลได้นะ แล้วก็พระเอกอ่ะบังเอิญไปจับตัวเทพธิดาเข้ามาในบอลด้วยนะครับผม เลยเกิดเรื่องวุ่นๆไปเทพธิดาก็เลยต้องไปกับพระเอกในฐานะลูกน้องนั่นเองนะครับ มีการจับมาแล้วสามารถดูข้อมูลแล้วก็ ฟังก์ชันเสริมนะ สามารถ co กับพวกลูกน้องได้ครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับก็จะมีในแนวต่างโลกหลายๆเรื่องนะที่จะเอา skill มาแปะในรูปแบบอย่างนี้ แล้วจะมีการ ผสม monster บางตัวได้นะครับบางตัวจะมีความเข้ากันและก็ไม่เข้ากันนะครับอย่างเช่น การผสมนะครับผมจากกอบลินเป็นกลายเป็น Goblin Knight อะไรประมาณนี้นะครับผม ผสมได้ แล้วพระเอกก็เกือบจะผสมเทพธิดาแล้วนะครับผมมันมีฟังก์ชันให้ผสมด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็บอลสามารถจับได้เยอะมากครับลองดูข้อมูลของพระเอกดูดีๆนะครับผม แล้วก็พระเอกนะค่อนข้างเทพนะ แต่ไม่ได้เทพขนาดนั้นคือค่อนข้างเทพพัฒนา skill ไปเรื่อยๆคือเปิดมามีพื้นฐานที่ดีจากการที่สามารถจับเทพธิดาได้ก็เลย level up ไปเยอะมากแต่เรื่องนี้จะมีความคล้ายๆกับโคโนซุบะนะที่เทพธิดาค่อนข้างไร้ประโยชน์ในพื้นที่ตรงนั้นนะครับผม คือเหมือนโดน nerf แล้วพระเอกก็ค่อนข้างคล้ายๆกับคาซึมะเหมือนกัน ก็คือแบบว่าอาจจะมีความหื่น แต่ว่ามาถึงเวลาจริงๆก็จะไม่ค่อยกล้าทำอะไรนะ มี service เล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับเรื่องนี้ ถือว่าประปรายไปค่อนข้างนุ่มนวล เรื่องนี้จะเป็นแนวที่บอกว่าเพิ่มพรรคพวกไปได้เรื่อยๆนะก็คือแบบจับมาเพิ่มเรื่อยๆจับทั้งตัวนู้นจับทั้งตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็จะคล้ายๆกันที่แบบว่าบางตัวก็อาจจะจับได้เลยหรืออาจจะมีการ ทำให้อ่อนแอก่อนก็มีอยู่นะครับผม ข้อเสียเลยคือของเรื่องนี้ค่อนข้างจะเป็นเส้นตรงนะแต่ว่าผมค่อนข้างจะรับได้นะครับผม อ่านสบายๆเนื้อเรื่องก็ โอเคนะครับผมรู้ตัวอีกทีผมก็อ่านจบไป2เล่มแล้วอ่ะ ค่อนข้างอ่านเพลินมากๆนะผมขอรีวิวสั้นๆประมาณเท่านี้ คะแนนโดยรวมผมให้ประมาณ7เต็ม10แล้วกันครับผมเพราะมันทำให้ผมเพลินอ่ะโอเค นะครับผมจบการรีวิว Isekai Monster Breeder แค่นี้นะครับผม อย่าลืมนะครับว่าหนังสือเล่มนี้นะครับ LC โดยค่าย First Page นะครับผมสามารถไปหาซื้ออ่านกันได้นะ โอเคครับวันนี้สวัสดีครับ